เพื่อให้วิชา ที่ศึกษาและศึกษาเล่าเรียนมา คุณครูบาอาจารย์ ขอจงประสิทธิครูเลินครูเล่นครูเต้นครูรำไทยครูสอนทั่วไปด้วยใจเมตตาครูระนาดครูคองครูกองรำมะนาดีสีปีชวามีค่าเท่ากันครูเอครูทูลแก่นมไม่สำคัญตะโพนทัพพันสารพันนานา สอนให้อาจารย์ปรามุนีได้รู้วิชาขอจงมาประสิทธิตาพรถึงครูใต้ร่างและป่าหิมพานต์ไปถึงกงวาดานให้มาป้องกันภัย จัตตารูเทวะณสถานภูมิที่ภูมิทางแห่งนี้จงบังเกิดอริยทรัพย์ อัตตาเพื่ออัดเงินทองหลั่งไหลเข้าเหมือนสายน้ำพระแม่คงคาไม่ขาดสายมามะมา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 นะโมพุทธายะนะชาริติจงบังเกิด เตสามหาการองค์การพระแม่ธรณีทั้งสิบห้าภาคสิบห้าปางผู้มีสการะ ติตรามหาบารมีจงมาประสิทธิเปิด เปิดด้วยนะโมพุทธายะ นะพระพระพระนะมะอะอุนะโมพุทธายะสาธุสาธุสาธุ ขอนักอาจารย์ดนตรีเปิดเพลง ไหว้พระแม่ธรณีเจ้าข้าเอ๋ย ตื่นแล้วหรือยังตื่นแล้วเจ้าข้าตื่นแล้วมาประสิทธิตราภรณ์สู่โรงราชพิธีณบัดนี้ด้วยเถิด
วันวอนแห่งองค์พระสัมมา ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ยังมีวัสวัตตีมานมาขวางเบื้องพระทศยานมิให้สม ดังหทัย แล้วจึงวางพระหัตถ์องค์พระทศไกรไว้แถบเบื้องธรณี พระสัพพัญญูจึงพจนาในทันที ว่าธรณีจงเป็นพยาน การนั้นพระนางธรณีเจ้าข้อกาบต่อเบื้องบาท หมูอสูรกะยออียางเยื่อข่าวหอง แม้จังดึงมวยผมปอกบีบลงผืนดิน ญ่กระแสน้ำกระจังใดเออหล่นหลังนอง มานละคนก้นห้องห้อนหำโสกา ม้วนสายน้ำมหึมาแม่ม่านดาได้กวดอุ้ม ความดีย่อมห่อหุ้มคนดีอยู่เศร้าคำสัวสิไหลคือน้ำม่านหายสิห่างหนีดังนี้แล้ว
ผู้เขียนวันทาแต่งพวงมาลา น้อม ด้วยกราบกรานด้วยหัวใจศรัทธาบูชาแม่ เทพีตุมภาราองค์เทพิดาผู้แน่วแน่ผู้มั่นใน องค์พระพุทธศาสดา พระศรีวสุนธราแม่พระธรณี องค์เทวีผู้เป็นดังเทพแห่งแผ่นดิน ประทานความสมบูรณ์ให้หมู่เฮาได้ กินล้นโลกาวันนี้ลูกมา ถวาย สิริโชคหยาดย้อยอ่อนช้อยดุจเทพธิดา น้ำเงินสีเนตรมารดาประภา ดังนากุญชรรูปไทยพระพักตร์ทรงยิ้มหัดดังลำเพียงเรียวอ่อนเพื่อเพชรดาหรือไทยดังสายธา รา เกศาแม่สีเขียวมวยยาสลวยพระชมเขียว พักงามพระแม่แลเลี้ยวแผ่บารมีช่วยลูกสืบมา ขอตั้งอธิษฐานบนบานขอมารดาให้รุ่งเรืองอย่ามีโพยภัย แผ่วพาน ให้สัมฤทธิ์ประการลูกไหว้ วอนขอพรให้ลูกทุกคนสมปรารถนา องค์แม่พระ ธรณี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม พุทธัสสะ
สัพเพกาเมจรูเป คิริสิขรตเต จันตลิเววิมาเน ทีเประเทจะคาเม ตรุวนาคหเน เคหะวัตุมหิเคเต ภุมมาจยันตุเทวา ชลทลวิสเม ยักขะคันธพนาคา ติฏฐันตาสันติเก ยัง มุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมสวนกาโลอายัมภทัน ตา
ตัสสาติสีสโต ยะถาคงคาโสตังปวัตตันติ มาลเสนาปฏิหาตุง อาสัตโตโตปะลานิงสุปาริมานานุภาเวนะมาละเสนาปราชิตาปิโส ทิสังปลายันติ วิทังเสติอเสสโต สาธุ
ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์จุรามุนีมวยคุณด้วยครับโอ้สาธุสาธุสาธุ